สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาดูสวนหลังบ้านนะคะ เราปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ดินก็สำคัญเหมือนกันเนาะ เราปลูกพืชผักเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ทุกชนิดอะค่ะ ที่บ้านจะทำกองปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง ผสมดินปลูกด้วยนะคะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปทำแปลงผักนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ เราก็จะมาทำแปลงผักไว้ปลูกผักไว้กิน ดินที่บ้านนะคะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายายปานใช้ดินมาถมที่ค่ะ ดินของเขาก็จะไม่มีธาตุอาหารเลยจะก้อนแข็งเป็นดินเหนียวแบบนี้ ยายปังก็ใช้ใบไม้นะคะ ก็จะมีแกบมีปุ๋ยคอกนะคะ เอามากอง ใส่ที่แปลงผักที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ส่วนกองปุ๋ยหมักที่บ้านนะคะ ก็จะมีพวกเศษใบไม้ พวกเศษอาหารเนาะ แล้วก็จะมีแกบมีปุ๋ยคอกนะคะ เราเอามาทับถมกันไว้ ทำเป็นกองแบบนี้เลยยายปานไม่ได้เอาใส่เข่งนะคะ เพราะว่าเขาเยอะมากเลยที่บ้านใบไม้อะค่ะ นะคะ เวลาเราต้องการใช้นะคะ ก็มาเอาด้านล่างของเขาที่เขาย่อยสลายแล้วนะคะ เราก็จะเอาไป ใช้งานได้เลย ส่วนปุ๋ยคอกนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ด้วยค่ะ นี่เป็นขี้วัวนะคะ ที่ยายปานใช้เนาะตากแห้งแล้ว เราก็เอามาโรยๆทับถมกันแบบนี้เลย นะคะปุ๋ยคอกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักที่เศษใบไม้นะคะ เราก็เอาใส่ อีกชั้นนะคะ ยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์นะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ใช้ได้เนาะยายปังก็จะเอาขวดนี้ให้หมดก่อน แล้วก็เอาไปใส่น้ำเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไป ใช้รดที่ปุ๋ยหมักที่กองปุ๋ยที่เราผสมดินเนี่ยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดให้ชุ่มเลยนะคะ รดปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณสักวันสองวันนะคะ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็จะมาผสม คลุกเคล้าไปกับดินที่เรา เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ทำแปลงปลูกผักได้เลย พอเราคลุกเคล้าแล้วนะคะ เราก็มาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะยายปังก็จะปลูกหัวหอมเนาะแปลงเล็กๆนะคะ หัวหอมก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ เราก็ทิ่มๆลงไปแบบนี้เลย ปลูกง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นเร็วด้วยนะคะ 2-3 วันแค่นั้นแหละค่ะ รากก็งอกแล้ว เราก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แค่นี้เอง ทำง่ายๆนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางนะคะ เราก็ปลูกได้ค่ะ เราปลูกไว้กินเองนะคะ ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ลองทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะคะ กองปุ๋ยหมักก็ทำง่ายๆเนาะ ทับถมกันไว้นะคะ เราก็ใช้น้ำรด ปลูกพืชผักอะไรก็งามนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแพงๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ